โครงการพัฒนาศักยภาพด้านกฎหมายที่ควรรู้ในชีวิตประจำวันสำหรับนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์
หลักการและเหตุผล การจัดอบรมด้านความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายให้มีประสิทธิภาพนั้น จะต้องจัดกิจกรรมเสริมทักษะควบคู่ไปด้วย โดยเฉพาะกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักศึกษาหรือผู้เข้าร่วมได้มีโอกาสนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแรงงานหรือกฎหมายอื่น ๆ และนำมาทำแบบฝึกหัดและการสอบเก็บคะแนนวัดความรู้ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีโอกาสนำไปใช้จากประสบการณ์จริง กิจกรรมต่างๆ ใกล้ตัว และเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมโครงการ ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการเกิดความภาคภูมิใจ และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น ด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำโครงการจึงได้พิจารณาจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อมุ่งเน้นและสอดแทรกความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในด้านกฎหมายเบื้องต้นที่ต้องเจอในชีวิตประจำวันลงในกิจกรรมที่จัดให้มีในโครงการ
วัตถุประสงค์โครงการ 1. เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ด้านกฎหมายแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ 2. เพื่อนำกลยุทธ์ในการเรียนไปใช้ในการพัฒนาการเรียนด้านกฎหมายและเสริมสร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดเวลา 3. เพื่อให้มีทัศนคติที่ดีด้านกฎหมายและการนำความรู้ด้านกฎหมายไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จำนวน 150 คน รูปแบบกิจกรรม กิจกรรมที่ 1 ฟังบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น กิจกรรมที่ 2 ฝึกทำแบบฝึกหัดหลังจากฟังคำบรรยาย กิจกรรมที่ 3 เปิดสื่อเกี่ยวกับกฎหมายในการใช้ชีวิตประจำวันผ่าน YouTube กิจกรรมที่ 4 สอบเก็บคะแนนวัดความรู้
ระยะเวลาในการดำเนินการ ระยะเวลาในการดำเนินการ 2 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 2 วัน วันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 10:30 ถึงเที่ยงครึ่ง เป็นโครงการแบบไปกลับ วันที่ 2 ตุลา 2564 ฟังคำบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น สถานที่ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผู้รับผิดชอบ นางสาวกัลยารัตน์ เสนารัตน์ วันที่ 3 ตุลา 2564 ฝึกทำแบบฝึกหัดหลังจากคำบรรยาย สถานที่ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผู้รับผิดชอบ นางสาวจุฑารัตน์ นาคะ วันที่ 9 ตุลาคม 2564 เปิดสื่อเกี่ยวกับกฎหมายในการใช้ชีวิตประจำวันใน YouTube สถานที่ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผู้รับผิดชอบ นางสาวณัฐมน พันขวงศ์ วันที่ 10 ตุลา 2564 สอบเก็บคะแนนวัดความรู้ใน Google Form สถานที่ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผู้รับผิดชอบ นางสาว Wipawan Supphud
สถานที่ดำเนินการอาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ตัวชี้วัดผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องเข้าร่วมโครงการมากกว่าร้อยละ 90 ของระยะเวลาโครงการทั้งหมด และผ่านเกณฑ์การประเมินจากการเก็บคะแนนใน Google Form ในสัปดาห์สุดท้ายของระยะเวลาโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับและการนำไปใช้ 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน 2. เมื่อเกิดปัญหาก็จะสามารถนำความรู้ที่อบรมมานำไปใช้ได้ ผู้เข้าฝึกอบรมจะมีความรู้ ความเข้าใจ หลักการ และสาระสำคัญของกฎหมายมากขึ้น
แผนการดำเนินงาน กิจกรรมที่ 1 ฟังคำบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น รายละเอียดกิจกรรม แจกเอกสารและรับฟังวิทยากรบรรยาย และเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น เชิญวิทยากรให้ความรู้ สถานที่ดำเนินการ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ชื่อผู้รับผิดชอบ นางสาวกัลยารัตน์ เสนารัตน์ วันที่ดำเนินกิจกรรม วันที่ 2 ตุลา 2564 กิจกรรมที่ 2 ทำแบบฝึกหัดหลังจากฟังคำบรรยาย รายละเอียดกิจกรรม แจกแบบฝึกหัดให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ สถานที่ดำเนินการ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ชื่อผู้รับผิดชอบ นางสาวจุฑารัตน์ นาคะ วันที่ดำเนินกิจกรรม วันที่ 3 ตุลา 2564 กิจกรรมที่ 3 เปิดสื่อเกี่ยวกับกฎหมายในการใช้ชีวิตประจำวัน รายละเอียดกิจกรรม เปิด YouTube ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ รับชมและเล่นเกมตอบคำถาม สถานที่ดำเนินการ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ชื่อผู้รับผิดชอบ นางสาวณัฐมน พันขวงศ์ วันที่ดำเนินกิจกรรม วันที่ 9 ตุลา 2564 กิจกรรมที่ 4 สอบเก็บคะแนนวัดความรู้ รายละเอียดกิจกรรม ใช้ Google Form ในการทำข้อสอบเกี่ยวกับกฎหมายทั้งหมดที่ได้รับฟังมา สถานที่ดำเนินการ อาคารสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ชื่อผู้รับผิดชอบ นางสาว Wipawan Supphud วันที่ดำเนินกิจกรรม วันที่ 10 ตุลา 2564
งบประมาณที่ใช้ กิจกรรม 1. ฟังคำบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น 2. ทำแบบฝึกหัดหลังจากฟังคำบรรยาย 3. เปิดสื่อเกี่ยวกับกฎหมายในการใช้ชีวิตประจำวัน กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม รายการค่าใช้จ่าย ค่าเอกสาร 2,700 บาท แบบฝึกหัด 600 บาท ค่าอาหารว่าง 4 วัน 12,800 บาท ค่าวิทยากร 6,500 บาท ค่าอุปกรณ์ ปากกา 200 แท่ง ปากกาลบคำผิด 200 อัน 2,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
1,600 กฎระเบียบ ให้ผู้เข้าร่วมแต่งกายให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม แนวทางการประเมินโครงการ ตัวชี้วัด 1. กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ของผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด เป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ประเภทตัวชี้วัด ผลผลิต วิธีการคำนวณ วิธีการคำนวณจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการต้องไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ของผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ระยะเวลาภายหลังเสร็จสิ้นโครงการ 2. ผ่านเกณฑ์การประเมินจากการสอบวัดความรู้ใน Google Form ในสัปดาห์สุดท้าย เป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ประเภทตัวชี้วัด ผลลัพธ์ วิธีการคำนวณ วิธีการคำนวณกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการต้องทำข้อสอบใน Google Form ได้คะแนนมากกว่าร้อยละ 60 ขึ้นไป ระยะเวลาภายหลังเสร็จสิ้นโครงการ สิ่งที่ต้องประเมิน ความรู้และความเข้าใจที่มีต่อผู้อบรมในครั้งนี้คิดเป็นร้อยละ 90 วิธีใช้ในการประเมิน วิธีใช้ในการประเมินข้อสอบใน Google Form จำนวน 60 ข้อ ผู้ประเมิน ผู้เข้าร่วมโครงการ วิทยากร และผู้ที่เกี่ยวข้อง